ไก่ทอดจะไก่ทอด ไก่ทอดจ้า ไก่ทอดไม่ธรรมดาเพราะแม่ค้าใช้หัวใจทอดจ้า
ไก่ย่างจะไก่ย่าง ไก่ย่างร้อนๆไม้ละสิบบาทเลยจ้า
นี่ไอ้เสิร์ชสงสัยไก่ย่างของแกคงจะได้เหลือกลับไปให้ลูกให้เมียแกกินเหมือนเดิมอีกละมั้ง
ดีเลยพี่จุ๋มจะได้ไม่ต้องซื้อกับข้าวตอนเย็น
นี่ถามจริงๆเถอะทำไมแกไม่เปลี่ยนไปขายอย่างอื่นมาขายแข่งกับฉันอยู่ได้
ก็อยากจะเปลี่ยนแหละพี่จุ๋มแต่มันมีลูกค้าประจำที่เขารอกินไก่ย่างอยู่
ฮะมีลูกค้าประจำด้วยพูดจาเข้าข้างตัวเองเหลือเกินนะไอ้เสิร์ช
นั่นไงนั่นไงร้านเปิดแล้วกำลังหิวเลยเราไปกินกันเถอะ
ลูกค้ามาแล้ว ไก่ย่างครับไก่ย่างไม้ละสิบบาทกำลังร้อนๆเลยครับ
ไก่ทอดจะไก่ทอดไก่ทอดเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือหัวใจแม่ค้าจ้า
เร็วๆ
อุ้ยไก่น่ากินจังเลย
ไก่ย่างครับไก่ย่าง ไก่ย่าง
เอาปีกสองน่องสองข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
เหมือนกันค่ะ
จ้า
ของผมเป็นสะโพกหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งแล้วก็ขอหอมเจียวเยอะนะครับ
ได้เลยลูกใส่ถุงหรือทานนี่
เอายังไงดีทานนี่ไหมได้บรรยากาศดี
ได้ได้ทานนี้ค่ะ
ผมใส่จานครับ
จ้านั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวป้าไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ
ขอบคุณครับ
ไปไปนั่งกัน
ได้
หูยไก่น่ากินจังเลยอ่ะ
หนู ไก่ย่างไหมน่ากินมากเลยนะ หนูไก่ย่างไก่ย่างกำลังร้อนๆเลยนะ
ไม้เท่าไหร่อะลุง
ไม้ละสิบบาท ลุงให้สามไม้ยี่สิบเลยนะ เอาไหม
ไม่เอาอะลุงแมวที่บ้านหนูไม่กินกระดูกไก่หนูไปกินไก่ทอดร้านป้าจุ๋มดีกว่า ป้า
จ๋า
ไก่ทอดอร่อยเหมือนเดิมเปล่า
เหมือนเดิมลูก
หืม ป้า ขายดีแบบนี้ทำไมไม่ขึ้นราคา ขายถูกแบบนี้จะรวยเหรอ
ป้าไม่ต้องการจะรวย ดูลูกค้าป้าแต่ละคนสิ รอปภที่ชื่อมิวกินไก่ทอดป้าตั้งแต่เล็กยันโต ไม่ไปกินที่ร้านอื่นเลย หนูออมกับหนูฟ้าเขาไม่ได้กินไก่ทอดของป้าเขาก็จะนอนไม่หลับ มีลูกค้าดีๆแบบนี้ป้าแค่พออยู่พอกินป้าก็อยู่ได้แล้ว
เออป้าสนใจลงทุนเทรดค่าเงินกับฉันไหม
ไม่ดีกว่าป้ายังไม่ค่อยมีเงิน
ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยากนอนเฉยๆแล้วมีเงินเข้าบัญชีก็บอกหนูนะ
เอ๊ะมันมีแบบนั้นด้วยเหรอ
มีสิป้าเขาเรียกว่า passive income
ป้าได้แล้ว
ขอบใจมาก
ป้าลุ้นลอตเตอรี่กับเขาด้วยเหรอเนี่ย
นิดนึงเผื่อฟุกสิบสองล้านเลยนะ
หูยถ้าถูกป้ามาลงทุนกับฉันนะจะได้นั่งกินนอนกิน
จ้าให้มันถูกก่อนเถอะ
ไก่ย่างจะไก่ย่างไม้ละห้าบาทไปเลยจ้าพ่อค้าจะกลับบ้านแล้วไก่ย่างจ้า พี่จุ๋มเป็นไร
ไอ้สารฉันถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านจึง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 
จริงป่ะพี่จุ๋ม
จึงจึงจึง
จริงเปล่า
จริงเฮ้ยนี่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 
ดีใจด้วยนะพี่จุ๋ม
ไอ้เสิร์ชฉันจะไม่ขายไก่ทอดแล้วนะฉันจะไปนั่งกินนอนกินนะ รวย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 สิบสองล้านรวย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  อะไรไอ้เสิร์ชรวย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 
แล้วร้านไก่ทอดของพี่จุ๋มล่ะครับ
ให้แกไปเลย
แต่ผมทอดไก่ไม่เป็น
นั่นมันก็เรื่องของแก รวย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 แปะแปะรวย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 
มันจะกลายเป็นทุกขลาภหรือเปล่าเนาะพี่จุ๋ม
พี่ออม
อะไรฟ้า
กินอะไรดี หนูหิวมากแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำงานต่อ
ไม่รู้เหมือนกันตั้งแต่ไม่มีไก่ทอดร้านป้าจุ๋มเราก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ
ใช่ป้าจุ๋มไม่น่าเลิกขายเลย
อืมเดี๋ยวเราไปดูร้านลุงโกะดีกว่าเนาะว่ามีอะไรกินไปไปไป
เข้าแล้วสองแสน
เหรอคะ
ใช่
เฮ้ยหนูก็เข้าแล้วค่ะสองหมื่น
สิบห้าวันได้ส่วนต่างตั้งสองแสนหูย
นี่ขนาดป้าลงไปแค่ห้าล้านยังได้กำไรตั้งสองแสน แล้วถ้า ป้าเทหมดหน้าตักล่ะ ตำแหน่ง Passive Income แห่งปีต้องเป็นของป้าแน่นอน
รวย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 แปะแปะ
ป้าจุ๋ม
ป้าจุ๋มจริงๆด้วย สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม
สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม
สวัสดีครับ
คิดถึงป้าจุ๋มจังเลย
เมื่อไหร่ป้าจุ๋มจะกลับไปขายไก่ทอดล่ะครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะป้า
เออคือ
นี่ ป้าเขารวยแล้วเขาไม่กลับไปดักดานแบบเก่าหรอก
ไม่จริงหรอกค่ะไก่ทอดป้าจุ๋มอร่อยที่สุดในโลกป้าจุ๋มไม่ทิ้งลูกค้าหรอก ใช่ไหมป้าจุ๋ม
ทุกครั้งที่พวกเรากินไก่ทอดของป้าจุ๋มเราจะมีความสุขป้าจุ๋มก็จะมีความสุขด้วยใช่ไหมป้าจุ๋ม
กลับไปทอดไก่ให้เรากินเหมือนเดิมนะครับป้าจุ๋มนะครับป้าจุ๋ม
นะคะนะคะนะคะ
นะครับ
นะนะป้าจุ๋มนะ
นะป้าจุ๋มนะ
นะคะป้าจุ๋ม
นะครับป้าจุ๋ม
ได้โปรดนะคะนะนะนะ
นะป้าจุ๋มครับ
ใช่ค่ะหิวไก่มากเลยค่ะป้า
ป้าจุ๋ม
นะคะป้าจุ๋มนะคะนะ
จุ๋มนะ นะคะป้าจุ๋มนะ
นะครับป้าจุ๋มนะครับ
นะคะป้า
นะ
นะ
จุ๋มนะ
นะ
ครับป้าจุ๋ม
หยุด แกคิดว่ามันสนุกนักเหรอ ฉันต้องยืนขาแข็งทั้งวัน ทนน้ำมันกระเด็นทั้งเจ็บทั้งร้อนเพื่อให้แกได้กินไก่ทอดโดยที่ฉันไม่มีความสุขเลยจะบอกให้
แล้วป้าจุ๋มไม่สงสารลูกค้าอย่างพวกเราเหรอ
ลูกค้าอย่างพวกเธอ <laughs> ที่เธอมากินไก่ทอดของฉัน เพราะไก่ทอดของฉันมันถูกลำพังอาชีพรปภ คนทำสวนเด็กล้างจาน ก็คงมีปัญญากินได้แค่ไก่ทอดของฉันละวะ <laughs>
นี่ป้าจุ๋ม ดูถูกลูกค้าที่มีบุญคุณต่อป้าจุ๋มเหรอ
ใช่ เพราะฉันไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งลูกค้าอย่างแกแล้ว
อ้าวใส่หัวออกไปได้แล้วคนรวยเขาจะคุยธุรกิจกัน
ไปได้แล้วฉันเป็นสาคนจน
ไปเถอะพี่ออม
ทำไมค่าเงินมันร่วงลงขนาดนี้ล่ะ นี่เราติดลบไปสองแสนแล้วเหรอเนี่ย
ฮัลโหลป้าจุ๋มมีอะไร
บีมเข้ามาหาป้าหน่อยได้ไหมลูก
ไปทำไมทำไมหนูต้องไป
ป้าจะคุยเรื่องค่าเงินมันตกป้าจะเอาเงินออก
หนูไม่ว่างตอนนี้หนูไม่ได้เทรดค่าเงินแล้วแค่นี้นะป้าไม่ต้องโทรหาหนูนะ
บีมบีมบีม หกเดือน สิบสองล้านละลายไปกับมือแล้วฉันจะเอาอะไรกินล่ะเนี่ย ไก่ทอดจะไก่ทอดไก่ทอดเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือหัวใจแม่ค้าจ้า ตั้งแต่เช้ายันบ่ายลูกค้าหายไปไหนหมดนะเนี่ย ไอ้เสิร์ชก็ไม่อยู่ไม่รู้หายไปทำอาชีพอะไรเหงาจังเลย เอ๊ะ หรือว่าลูกค้าจะไม่รู้ว่าเรากลับมาขายไก่ทอดแล้วไปบอกลูกค้าดีกว่าว่าเรากลับมาขายแล้ว
อืม ราเมงมันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
ก็มากินบ่อยๆสิ เออพี่ออมนึกยังไงถึงชวนพวกเรามากินเหรอ
อ๋อ ก็เงินเดือนพวกเราออกเลยอยากพามิวมากินของแพงๆบ้าง อร่อยไหมมิว
อร่อยครับ
อยู่นี่นี่เอง นี่นี่พวกหนู ป้ากลับมาขายไก่ทอดแล้วนะไก่ทอดรสชาติเดิมเพิ่มเติมคือหัวใจของแม่ค้า
อ๋อ ค่ะ
เออนี่กลับไปกินไก่ทอดของป้าเถอะราคาไม่แพงเหมือนอาหารพวกนี้ด้วยนะ
ป้าพวกเราไม่ได้สนใจอาหารถูกอาหารแพงหรอกนะ อาหารอะไรอร่อยพวกเราก็ชอบแต่ที่พวกเราไม่ชอบก็คือแม่ค้าที่ชอบดูถูกลูกค้าแบบป้าเนี่ยแหละ
พวกหนูไม่ชอบกินไก่ทอดแล้วเหรอ
ป้า เรายังชอบกินไก่ทอดเหมือนเดิมแต่ถ้าเราอยากกินเราจะไปกินร้านอื่นที่ไม่ใช่ร้านของป้า
ทำไมหนูพูดแบบนี้ล่ะ
ป้ากลับไปเถอะพวกเราขอกินอย่างมีความสุขเถอะนะ อย่ามากวนพวกเราเลย
ก็ได้ ทำตัวเองแท้ๆไม่น่าเลย
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
เดินดีๆนะ ระวังลื่น
ขอบคุณค่ะพี่ปีเตอร์ ดูแลฝนดีจังเลยนะคะ ถ้าฝนคลอดลูกจะดูแลฝนดีเหมือนเดิมไหมคะเนี่ย
นั่นสิคะคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นหยกไม่ยอมนะคะ จะงองแงเลยคอยดู
เอ้าคุณ มากันแล้วเหรอคะ
ลูกหมู
สวัสดีอีกครั้งนะคะ คุณภรรยาหมายเลขหนึ่ง
ต่อไปนี้ เราต้องใช้สามีร่วมกันแล้วนะคะ แถมลูกๆก็จะมีพ่อคนเดียวกันด้วยค่ะ ดีใจไหมคะ ที่พวกเราจะได้เป็นครอบครัวใหญ่
ฝน หยก ไปนั่งเถอะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกเธอท้องจริงไหม
ไปครับ
คุณแม่ทำอะไรคะเนี่ย
ไหน ไหนพวกเธอบอกว่าท้องไง ฉันคิดไม่ผิดจริงๆว่าพวกเธอต้องโกหก
นี่มันเรื่องอะไรกัน พวกเธอสองคนไม่ได้ท้องนี่
พวกเธอทำแบบนี้ไปทำไม
คุณแม่ คุณแม่รู้ได้ยังไงคะว่าว่าพวกเราไม่ได้ท้อง
นั่นสิคะ คุณแม่รู้แต่ตอนไหนคะ
ตอนไหนนั่นเหรอ
โอ้ลูกพ่อ ถีบท้องคุณแม่ใหญ่เลยนะ
สงสัยลูกคงอยากจะออกมาเจอหน้าพ่อแล้วมั้งคะปีเตอร์
เหรอครับคุณ
แหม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  ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะตาปีเตอร์
ก็นิดนึงอะครับคุณแม่ ผมตื่นเต้น ผมอยากเห็นหน้าลูกแล้ว เอ๊ะจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีนะ
<laughs> เห่อลูกจริงๆไอ้ลูกชายคนนี้ ปีเตอร์มีลูกแล้วแกก็เลิกเจ้าชู้หว่านเสน่ห์ไปทั่วได้แล้วนะ สงสารลูกหมูกับลูก แล้วนี่ยิ่งเป็นลูกสาวด้วยเดี๋ยวเวรกรรมมันจะตกมาอยู่ที่ลูก
โธ่คุณแม่ ผมเลิกนิสัยนั้นไปตั้งนานแล้วครับ ตอนนี้ผมโฟกัสครอบครัว แล้วก็ภรรยากับลูก ผมไม่กลับไปทะเลถลายแบบนั้นแล้วครับ
ให้มันจริงนะคะ
จริงสิครับ ผมพูดจริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้พูดลอยๆด้วยนะ
คุณหมายถึงอะไรเหรอคะ
ก็ผมจะยกโรงแรมนี้ให้เป็นชื่อคุณกับลูกไงครับ
พูดจริงเหรอคะคุณ
ดีแล้วลูก แม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่หนูจะยกโรงแรมนี้ให้กับหลานแม่ นี่แหละวิถีของสามีที่ดี
ครับคุณแม่ ผมสัญญา ผมจะทำให้ลูกหมูกับลูกเป็นคนที่โชคดีที่สุด
ขอบคุณนะคะปีเตอร์
ไปลูกไป พาลูกหมูไปนั่งพักที่ห้องรับรองก่อน เดี๋ยวช่วงเย็นแม่จะจัดดินเนอร์ ให้หลานสาวกับลูกสะใภ้คนดีของแม่
ครับคุณแม่ ไปลูกหมู
ค่ะคุณ
เดินดีๆนะ ให้ผมอุ้มไหม
จะบ้าเหรอคุณคุณแม่อยู่นะ ที่นี่แล้ว
ที่นี่แล้วเหรอ
ลูกแม่ รอพ่อก่อนนะลูก
นี่มันอะไรกันน่ะ
ฝน โยก
พี่ปีเตอร์ ปีเตอร์คะ
ปีเตอร์ หนูรู้จักสองคนนี้ด้วยเหรอ
คุณแม่ คือว่า หยกเป็นแฟนเก่าผม ส่วนฝนเป็นรุ่นน้องที่รู้จักครับ
ฮะ
แต่ผมเลิกติดต่อพวกเขาไปตั้งนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึง
ท้องค่ะ
ท้องกับพี่ปีเตอร์ด้วยนะคะ
ท้องกับปีเตอร์
ไม่จริงนะครับคุณแม่ ไม่มีทาง ลูกหมู มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ ลูกหมู คุณต้องเชื่อผมนะ
จะไม่จริงได้ยังไงคะพี่ปีเตอร์
นั่นสิคะ ลูกก็อยู่ในท้อง หลักฐานทนโทษขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ลูกของพี่ แล้วจะเป็นลูกของใครล่ะคะ
เอายังไงตาปีเตอร์ ไหนพูดมาสิ
คุณแม่ครับ ไม่ใช่ลูกของผมแน่นอนครับ
ยังจะปฏิเสธอีกเหรอคะพี่ปีเตอร์ ถึงเราจะรู้จักกันแค่ตอนดื่ม แต่เรื่องราววันนั้นมันก็ทำให้ฝนท้องได้
หยกก็เหมือนกันค่ะ หยกเคยเป็นแฟนเก่าคุณ ถึงเราจะเลิกกันแล้ว แต่ลูกในท้องเป็นลูกของคุณค่ะ
แล้วพวกเธอสองคนมาที่นี่ พวกเธอต้องการอะไรหรอ
ลูกหมู
ต้องการสิ
ใช่ ไม่งั้นฉันไม่มาที่นี่หรอก
พวกเธอต้องการอะไร
คุณแม่คะ หยกก็ไม่ต้องการอะไรมาก ขอแค่ลูกของหยก ได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกับลูกของแม่นั่น แค่นี้หยกก็พอใจแล้วค่ะ
ส่วนของฝน ฝนขอแค่หุ้นโรงแรมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ให้ลูกของฝนได้ไหมคะคุณแม่
ลูกหมูแม่ขอโทษนะลูก ปีเตอร์ หนูทำเขาท้องหนูก็ต้องรับผิดชอบ
แต่คุณแม่ครับ
ไม่ต้องแต่ ยังไงเด็กในท้องก็เป็นหลานของแม่ ลูกหมู เข้าใจแม่นะลูก
หนูเข้าใจค่ะ
ขอบใจนะลูก เด็กมันไม่ได้ผิดอย่าไปถือสาเลยนะ
ค่ะ
งั้นแม่พาลูกหมูไปรอที่ห้องรับรองนะปีเตอร์ ไปลูก
ค่ะ
เดินดีๆนะ
ค่ะคุณแม่
ปีเตอร์คะ มาช่วยพยุงหยกกับลูกหน่อยสิคะหยกเดินไม่ไหว
ฝนก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นลมด้วยอ่ะ
มาครับ
โอ๊ยพยุงดีๆหน่อยสิคะ
ใช่ค่ะ
เอาไงดีเธอแผนแตก
แต่พวกเราก็เป็นเมียเหมือนกันยังไงพวกเราก็มีสิทธิ์
ใช่ใช่พี่ปีเตอร์ยังไงพี่ปีเตอร์ก็ต้องยอมรับพวกเรา ถ้าพี่ไม่ยอมรับพวกเราจะเอาพี่ไปประจาน
คิดดูนะถ้าพวกเราไปพูดชื่อเสียงพี่จะเสียหายขนาดไหน
แล้วพวกเธอจะให้ฉันทำยังไง
คุณแม่ พวกเราขออยู่กินข้าวด้วยก่อนค่ะ
อะไรของเธอแผนแตกแล้วนะ
แผนหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องใช้แผนสอง
ยังไง
เธอนะเดี๋ยวบอก ได้ไหมคะคุณแม่
ได้ฉันอนุญาตให้พวกเธออยู่ได้ แต่ทานข้าวเสร็จแล้วพวกเธอต้องกลับ
คุณแม่
ปล่อยเขาลูกถ้าเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ ค่ะคุณหญิงระดาสร้อยเพชรอยู่กับฉันเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าฉันทานข้าวกับลูกๆเสร็จจะรีบเอาไปให้นะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ปีเตอร์แม่อิ่มแล้วนะลูก
ผมก็อิ่มเหมือนกันครับคุณแม่ ลูกหมูแล้วคุณล่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
โอเคงั้นแม่ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะลูก
ผมไปด้วยครับคุณแม่
อ่ะไปสิลูกไป เครื่องเพชรฉันหายไปไหน
อะไรหายนะคะคุณแม่
นั่นสิคะที่นี่มีขโมยด้วยเหรอ
ก็เครื่องเพชรที่ฉันจะเอาไปให้คุณหญิงระดานะสิรู้ไหมมันหลักล้านเลยนะ
หลักล้านเลยเหรอคะคุณแม่
ก็ใช่นะสิ
หาดีแล้วหรือยังครับคุณแม่
แม่หาดีแล้วยังไงก็ต้องมีคนเอาไป
คุณแม่คะต้องเป็นยายลูกหมูแน่ๆเลยค่ะที่เป็นคนเอาไป หนูเห็นมันด้อมๆมองๆอยู่ที่กระเป๋าคุณแม่มันเอาไปชัวร์ค่ะ
ใช่ใช่หนูเป็นพยานได้
จริงเหรอลูกหมู
เปล่านะคะคุณแม่หนูไม่ได้ขโมย
อย่าไปเชื่อค่ะ ถ้ามันบริสุทธิ์ใจจริงก็ต้องค้นตัว
แต่ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะ จริงๆนะคะคุณแม่ปีเตอร์
เสแสร้ง เดี๋ยวพวกฉันจะทำให้คุณแม่กับพี่ปีเตอร์เห็นเองเธอ
โอเค ไหนซ่อนไว้ตรงไหน
โอ๊ย โอ๊ยคุณ นี่ค่ะคุณแม่
หืมหัวขโมย ฉันจะแจ้งตำรวจ
สมน้ำหน้าแกติดคุกหัวโตแน่
ไม่ใช่ลูกหมูหรอกที่จะติดคุก
คุณแม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใคร
ก็พวกเธอสองคนไง
พวกเราสองคน
ใช่ ทั้งหมดนี่เป็นแผนของฉันเองแหละ ฉันรู้ตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าพวกเธอจะกลั่นแกล้งลูกสะใภ้และลูกชายของฉัน ฉันก็เลยเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อย
ทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องทำยังไงหรอก พวกเธอออกไปจากชีวิตลูกชายฉันได้แล้วถ้าไม่ไปคลิปนี้หลุดแน่
อย่านะคะพวกเราขอโทษค่ะใช่ค่ะพวกเราจะไม่มาวุ่นวายแล้วค่ะ
ไปสิ หืมพวกนี้นี่
โห ผมนึกว่าคุณแม่จะเชื่อเขาแล้วซะอีกครับ
ความจริงมันก็คือความจริงนั่นแหละค่ะปีเตอร์
โธ่คุณน่า ผมบอกแล้วไงว่าผมจะไม่มีทางทำให้คุณเสียใจแน่นอน
ค่ะรู้แล้วค่ะ
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้า อะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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 